สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าทุกคนนะ วันนี้ผมจะมาซุ่มดูคนที่ทำร้ายน้องนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมมาถึงกระต๊อบแล้วนะ ผมจะซุ่มดูมันนะ คือต้องบอกทุกคนว่าผมมาตั้งแต่ช่วงประมาณ สามโมงเย็นแล้วนะทุกคนนะมาหาน้องแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนน้องนานมากๆละ ยังไม่เจอใครมาเลย ก็เดี๋ยวจะนั่งรอต่อไปนะทุกคนนะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะวันนี้ เออเขาว่าตอนมืดตอนเวลาน้องนอนน้องบอกว่ามันชอบเดินป้วนเปี้ยนไปมา เออ ในหมู่บ้านเป็นคนในหมู่บ้านเลยนะทุกคนนะ เออไม่ ไม่ในหมู่บ้านก็หมู่บ้านอื่นอะทุกคนในละแวกใกล้ๆผมเนี่ยเนี่ยวันนี้ผมแบบอยากรู้มากก็เลยอยาก อ่าก็เลยต้องมาแอบตามมาดูแล้วทุกคนนะแล้วก็ผมจะแอบสักที่หนึ่ง นะที่คิดว่ามันอ่าเนียนที่แบบว่ามันจะไม่เจอผมอะ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยนะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าทุกคน โอ้โหทุกคน เนี่ยฝนก็เพิ่งหยุดตกเองนะทุกคนนะ น้องๆก็นอนกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องๆไปนะก็นอนกันแล้วนะทีนี้ สองคน นอนกันอยู่ตรงนี้ยี่ท่า ขวะ ขวะมึงนั่งขวะ นอนกันอยู่นะทุกคน หลับสบายเลยนะก็อยู่เป็นเพื่อนน้องนะนานมากๆแล้ว เนี่ย สภาพตอนกลางคืนคือต้องบอกทุกคนว่าอากาศ เย็นมากตอนนี้นะถึงคราวจะร้อนก็ร้อนมากถึงคราวจะเย็นก็เย็นมากจริงๆทุกคนเออเปิดได้ไหมหน้าไฟ อืมเสียดายจังเปิดไม่ได้ทุกคน ถ้าเปิดได้ก็พอ อะไรให้น้องได้อยู่พอบรรเทาความกลัวให้น้องๆกันได้อยู่ แต่คิดว่าถ้าคืนนี้มันมาก่อกวนอีกผมจะพาน้องกลับไปอยู่ที่บ้านผมก่อนนะสักชั่วครู่นะแล้วก็ จะตามหาญาติพี่น้องนะจะตามหาญาติพี่น้องของน้องสองคนนี้นะว่ามาจากไหนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะคุยให้รู้เรื่องนะแล้วก็จะ กลับไปส่งพวกเขานะจะกลับไปส่งพวกเขา อ่าที่ที่บ้านนะทุกคนนะจะกลับไปส่ง คิดว่าน้องน่าจะมีญาติพี่น้องบ้างนะทุกคนนะคิดว่าอย่างนั้น เนี่ยก็นอนกันแล้วครับนะ ที่ปูผมก็เอามาให้นะ ที่ปู ผมเอามาให้แล้วนะ อยู่ไหนเอ่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะแอบก่อนนะแล้วก็จะให้น้องๆสองคนเนี่ย ลงไปล่อสักคนหนึ่ง นะจะแบบให้ให้เดินไป ยืนเดินไปมาตรงนั้นสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะแล้วก็ ผมจะแอบ แอบอยู่แถวๆนี้ นะ โอเคทุกคน โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมปลุกน้องแล้วนะ ปลุกบอกว่าให้น้องอะ ลงไปนั่งรอด้านล่างนู่นนะ นกกระแตแวดนะเสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยคือเสียงของนกกระแตแวดนะ ก็ บอกสำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้นะนี่ฮะน้องน้องคนนี้ก็น้อง น้องสาวเขานะก็นั่งรออยู่ตรงนี้ ไม่เอามิเซอร์แล้ว ไม่เอามิเซอร์แล้วอยู่ในมิเซอร์แท้ ทุกคน แผลเต็มแล้ว โอเค ก็เดี๋ยว ให้น้องน้องก็นั่งอยู่ตรงนั้น กว่า กว่า เมนากาเมอาเกอาเกมอบานะนะใจเกทางเลยอยู่อ่ะ ก็ผมบอกว่าถ้ามีใครมาทำร้ายก็ ขึ้น มาแอบที่นี่นะอะไรอย่างนี้ คนในหมู่บ้านนี่แหละเขาแบบที่มาทำร้ายน้องไม่ไม่ใช่อะไรทุกคนเขาว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้องอ่ะแปลกหน้าแปลกตาไม่ใครไม่ไม่เจอในหมู่บ้านก็เลยรังแกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยน้องก็โยนอะไรเล่นๆไป โอเคนะ ก็เดี๋ยว แอบตรงนี้เลยทุกคน ตอนนี้ผมนั่งรอได้ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะตอนนี้จะเข้าเวลา หนึ่งทุ่มแล้วทุกคนนะแต่ว่าฟ้ายังไม่มืดเท่าไหร่นะ อีกสักพักก็คงจะมืดสนิทเลยแหละ นะทุกคนนะ ก็ มัน จะมาอีกเปล่าผมไม่รู้นะ ก็ถือว่าได้นอนเป็นเพื่อนน้องอยู่กับน้องก็โอเคละแต่ตอนนี้น้องก็ยัง ยืนรออยู่ตรงนั้นนะผมให้น้องนั่งรออยู่ตรงนั้นแหละเวลานั้นเผื่อว่ามันจะมาทุกคน อ๋อนึกว่าเสียงคุยใครนะทุกคนนะเป็นเสียง คุยของ กลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้ นึกว่าเสียงคุยใครนะกำลังเข้ามาตรงนี้ก็ตกใจ โอเคก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ได้ยินเหมือนเสียงใครไม่รู้ทุกคนมึงน้องมึงน้อง นะคะ
จะ
ฮะ
จะ
นะเหรอ
แล้วละ
อาโซ่คนละ น้องบอกได้ยินอยู่ตรงนั้น ผมก็ได้ยินเหมือนกัน น้องน้องก็ได้ยินแล้ว ผมบอกว่าให้น้องล่อล่อมันออกมา เดี๋ยวจะเปิดหน้ามันนะ ว่าเป็นใครนั่นนั่นนั่นโอเคโอเค โอเคโอเค กี่ทองกี่ทองกี่ทอง เฮ้ย ใครวะ เปิดแล้ว ฮะ จะลองไปดูหน้ามันหน่อย กลัวมาแล้วทุกคนน้องกลัวแล้ว ใครวะ มึงใคร ฮะ มึงใครเนี่ย โอ้ยเหี้ย หนีผมทุกคน เมื่อกี้มันคิดว่ามีแต่เด็กนะ ขอซูมดูหน้ามันจะชัดได้ว่ามันเป็นใครนะทุกคนนะ มันไม่ชัดเลย เดี๋ยวซูมหน่อย เฮ้ย เมาเหล้าปะเนี่ย น้ำเมาทรายอ่ะ คนเมาเหล้าแน่ๆทุกคน น้ำมันไส้อะ บ้าหรือเปล่านะทุกคน คนบ้าหรือเปล่า ผมไม่เคยเจอหน้าเลย หน้าไม่คุ้นเลยนะทุกคน ก็ นี่ก็บ้านผมนะ ลงมาทำอะไรที่นี่ ไปไปไปไหนก็ไปลุงเมาเหล้าแล้วเนี่ยลุงกลับบ้านไป ถ้าลุงมาอีกทีหนึ่งลุงโดนผมนะ น่าจะคนเมาเหล้านะทุกคนคิดว่าอย่างนั้น มันก็เหมือนมัน เหมือนคนเมาเหล้าทุกคน คิดว่ามีแต่เด็กด้วยแหละเมื่อกี้แกคิดว่าเป็นเด็กนะแล้วก็ พยายามขึ้นมากระโจน ทำร้ายน้องนะแต่ว่าเมื่อกี้ผมลงไปพอดีเลยมันก็เดินหนี เดินหนีผมนะ เขาว่ากลับบ้านกลับช่องไป น่าจะคนเมาเหล้าทุกคน เออนึกว่าน่าจะคนเมาเหล้าแหละ ก็นอนนั่งขดตัวเลยกลัวจัดเลย มันมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วทุกคนนะดีมากที่ผมนอนเฝ้าน้องนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาน้องๆเนี่ยกลับบ้านแล้วนะ คือถ้าอยู่ตรงนี้ อันตรายแน่นอน นะ คือ มันไม่ได้อันตรายตรงไหนทุกคนที่ว่าแบบต้องบอกทุกคนว่ามันยังไงอะ คือ มันเป็นคนเมาเหล้าทุกคนมันจะรังแกแค่เด็ก นะคนตัวโตเนี่ยมันไม่กล้ามันจะเดินหนีทุกคน ยี่หลังยี่หลังเลย อยู่ปะในทงหน้ามิเซอร์เนี่ยเฮ้ยมันยังอยู่เว้ย ดูดิ ยังจำหน้ามันได้ไหม
อยู่เอออยู่
น่าจะคนเมาเหล้าทุกคน ผมยังเจอมันอยู่แบบแบบ มันอยู่ไกลนะทุกคน น่าจะคนเมาเหล้าทุกคนนะ คนเมาเหล้า หน้าตาไม่คุ้นเลยทุกคน จะว่ายังไงผมมันผมไม่เคยเจอเลยนะ เมื่อกี้มันกำลังมาทำร้ายน้องนี่เลยนะ น้องผู้ชายนะทุกคน โชคดีที่ผมมาเจอทัน ไม่งั้นน้องโดนยับเลยแหละ มันยังโยนอะไรมาวะน่ะ อันนี้มันบุกรุกผมนะทุกคนนะถ้าจะทำร้ายนี่ไม่ผิดเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าผม คือผมทำไม่ลงเหมือนกันทุกคน นู่นเห็นไหม มันอยู่ไกลนะทุกคน มันอยู่ไกลแล้วมันก็พร่ำเพ้ออะไรของมันไม่รู้ จริงๆกับต๊อบนี่ก็มันไม่มีค่อยมีคนมาทุกคนนะ เป็นเพียงเพราะว่าน้อง เขาคนเมาเนี่ยน่าจะเจอน้องหรือเปล่าก็เลยไม่กล้ามากัน เออ ก็คิดว่าอย่างนั้น ก็คนเมาแหละเจอน้องแล้วก็ เจอว่าเป็นเด็กด้วยก็เลยมาก่อกวน มาแกล้งมาแย่อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวพากลับ กลับไปดีกว่าทุกคน อันตรายน้องทุกคนนะ ยังเดินไปมาเลยนะทุกคน มันไม่กลับจริงๆนะ เอ้ย ไปขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่า คือผม ผมไม่ค่อยได้มานอนนี่นะถ้าผมถ้าผมนอนนี่ก็ ถ้าผมมานอนนี่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะทุกคนแต่ว่า อันนี้คือ น้องมีแต่เด็กไง อย่างอย่างเรานอนปลอดภัยอยู่แล้วทุกคน อีกอย่างคนนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะน่าจะเป็นเพราะว่าคนเมาเหล้าด้วยแหละ คิดว่านะ อันเดี๋ยวพี่ขับเอง ลงเลย พะเลพะเล เท้ากี่เท้ากี่โจเท้าด้วยละ
嗯，就就
อะไรวะทุกคน
嗯
มืดทึมมาก
嗯
มันมันมันเดินขึ้นมาละมันเดินขึ้นมาละ
嗯，就就。
โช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 แล้วโชไอ้โจเธอ ถือถือให้พี่หน่อยแล้ว โชโชโจมารีอยู่มิซะ กินละกินละ มึงจ้า มาใกล้ๆมา กินละ กินละโย โอ้ไฟฉายน่าสงสารมาก ลืมเอาไฟฉายมาทุกคน อ่ะกินละโย มานี่เร็ว มานี่หน่อย มานี่
เลี้ย
มานี่มานี่มานี่ก่อนแป๊บหนึ่ง ผมจะดูหน้า
อยู่เลยอะฮะ
มานี่ ฟังผมสิ ลุง มานี่ก่อนแป๊บเดียว คุณลุงนี่เลยโย นี่นาละ เยอะและโยเยอะและโย ช่องน้าเยอะ อืม Gái không là hả? Nếu mời thải đi cho sao bữa là gì hả? Thì à nó bơi khạt đấy.ไป ไปก็ไป hai gái hai là gái nữa. น่าจะคนมาทุกคน เมื่อกี้หัวล้อเฉยเลย มันมาแย่เด็กหรือเปล่า มาแย่เด็กเล่นอะไรเงี้ย แค่เราจะพาน้องๆกลับบ้านกันละโอเคครับ